คลิปนี้สนับสนุนโดย LAWABUX ใครที่สนใจแล้วมองหาร้านบริการกดผลปีศาจของ Blox Fruits บริการกด game pass รับฟาร์ม แนะนำ LAWABUX ตอนนี้ก็มีบริการกด gem ให้กับ All Star ด้วยนะครับผมใครที่สนใจก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปอย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับโอเคนะผมสวัสดีนะผมท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับวันนี้อยู่ในเกมของ Roblox ใน map ของ All Star Tower Defense นะครับผมในวิดีโอนี้นะครับเราจะมารีวิวตัวที่เป็นดันนะนะตอนตีหนึ่งแล้วก็ตอน สิบเอ็ดโมงที่กำลังจะถึงนี้นะครับผมลงไปแล้วนะครับผมดันตอนตีหนึ่งนะฮะแล้วได้มาแล้วนะครับผมสำหรับตัว Rem นั่นเองนะครับสำหรับตัว Rem นี่นะครับผม Rem นี้นะครับผมเป็น Rem ที่ได้จากดันอย่างที่ผมบอกครับดันนี้นะครับซึ่งได้ง่ายมากนะครับเรามาดูกันว่า Rem ตัวนี้มันเก่งขนาดไหนนะครับ Rem นะผมก็เดี๋ยวเราจะเอาจีนอตออกนะครับเราจะจีนอตออกแล้วเราก็จะใส่ Rem เข้าไปนะครับ Rem เนี่ยใช้เงินห้าร้อยในการวางนะครับผมแล้วให้ damage ที่ดีมากๆนะครับอ่า Rem เนี่ย damage อยู่ที่เก้าร้อยเก้าสิบเก้านะครับห้าวิโจมตีหนึ่งทีระยะแค่สิบห้าซึ่งมันสั้นมากๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า Rem อ่าจริงๆ Rem เป็นตัวอวยผมมากๆเลยนะครับเดี๋ยวผมจะทำการนี่ครับผมยัดนะครับตัว อี เอ็กซ์ พี นะครับผมตัว อี เอ็กซ์ พี จัดไปเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบหกตัวหนึ่งร้อยห้าสิบจัดไป สิบหกตัวหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับทุกคนผมทำ Rem หนึ่งร้อยห้าสิบเลยนะฮะอันนี้นะฮะที่ที่ทุกคนได้เห็นกันเอ้ยเดี๋ยวนึงโอเคผมผมอันนี้ Rem หนึ่งร้อยห้าสิบใช่ไหมเฮ้ยอันนี้ Rem ไม่ร้อยห้าสิบถอดออกก่อนนี่ Rem หนึ่งร้อยห้าสิบครับมา นี่โอ้ยผมเอาจริงผมอวยมากทุกคนผมชอบมากนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผมชอบมากๆนะฮะโอเค Rem เลเวลหนึ่งร้อยห้าสิบอยู่ที่ สองพันสามสิบเก้า นะครับผมจุดห้าเก้านะครับระยะสิบห้านะครับผมไม่รู้ว่าเอฟเฟกต์ตัวนี้มีหรือเปล่านะเดี๋ยวเอาเป็นว่าเราไปดูรีวิวกันดีกว่ามันจะโหดขนาดไหนนะเจ๊แต่ก่อนอื่นเลยนะครับสำหรับใครที่ไม่ได้กดไลค์วิดีโอนี้นะครับพิเศษอย่างหนึ่งนะครับผมขอให้ทุกคนนั้นมีดวงนะครับเนื่องจากว่าใครที่ไม่กดไลค์วิดีโอนี้นะครับผมผมขอสาบแช่งให้ทุกคนนั้นไม่ได้ Rem นะครับจริงๆคือต่อให้คุณไม่กดต่อให้คุณไปเล่นยังไงคุณไม่ก็ได้นะคือเปอร์เซ็นต์ที่จะไม่ได้แม่งน้อยมากนะครับเอาจริงๆคือมันน่าจะน้อยอยู่แหละเพราะว่าผมลงสองรอบแล้วผมได้สองรอบเลยนะครับอันนี้ผม spoil คลิปที่ผมจะลงตอน สิบโมงซะแล้วสิเอาเป็นว่าใครที่ไม่ได้กดไลค์วิดีโอนี้ขอฝากกดไลค์คนละหนึ่งทีกันด้วยนะครับแล้วผมขอให้ทุกคนได้ Rem นะครับผมทุกคนไปดูกันเลยนะครับผมโหวตนะครับผมโหวตให้น้องๆได้โหวตกันนะว่าได้ Rem กันหรือเปล่าลงกันไปนะคือก็ได้ประมาณสองร้อยคนไม่ได้สี่สิบคนนั่นแหละครับผมสองร้อยคนสี่สิบคนอย่างที่ผมบอกไปว่ามันโอกาสที่มันจะไม่ได้คือมันน้อยอยู่นะเออนะครับก็ผมได้มาสองตัวนะฮะแล้วก็จะสะสมให้ได้สิบตัวยังไงก็ตามในวิดีโอนี้เรามารีวิวกันเลยนะครับผมสำหรับตัว Rem นะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับผมผมจะทำการ skip ก่อนนะครับผมไปช่วงที่ผมฟาร์มเงินเสร็จแล้วนะครับสักครู่ครับ โอเคผมทุกคนครับตอนนี้ผมพร้อมแล้วครับมาลุยกันเลยครับผมสำหรับตัว Rem นะครับเวลหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับเราจะวาง Rem ตรงไหนดีเราจะวาง Rem ตรงนี้แล้วกันนะครับนี่ โอ้ยน่ารักมากๆครับโหตัวละครโคตรน่ารัก ผมชอบมากทุกคนผมชอบมากผมไม่รู้ผมจะอวยขนาดไหนแต่ผมซิมจริงๆคนนี้ตัวละครนี้ผมชอบมากนะครับแต่ว่าซีซั่นสองยังไม่ได้ดูเลยนะครับเนื่องจากว่าซีซั่นแรกนั้นมันเศร้าไปอ่ะเออมันจบไอ้นี่เกินไปโอเคเป็นว่าเรามารีวิวกันเลยดีกว่านะครับผมสำหรับ Rem นะครับพอวางไปนะครับผมก็อย่างที่บอกครับ damage อยู่ที่ สองพันสามสิบห้า นะครับห้าวิโจมตีหนึ่งทีซึ่งระยะมันค่อนข้างใกล้นะครับผมมันมันสั้นมากนะครับมันไม่ค่อยกว้างเลยนะครับอย่างที่เห็นเลยนะณตรงนี้นะครับก็เดี๋ยวเรากวางเอาจีนอตกูก็รอมาตั้งนานปะโถเอ้ยโอเคครับเดี๋ยวขายอ่าวางจีนอตข้างหลังก่อนนะครับเนื่องจากว่าอ่าผมจะฟาร์ม อี เอ็กซ์ พี ไปในตัวด้วยนะครับเนื่องจากว่าเสียกับคุณ Rem ไปขนาดนั้นแล้วนะฮะเออเสียกับ Rem ไปเยอะมากนะครับเสียไปสิบหกตัวนะครับสำหรับ อี เอ็กซ์ พี กี่ดาวนะเออ อี เอ็กซ์ พี หกดาวนะครับผมโอเค Rem โจมตีแบบไหนดูแอนิเมชันหน่อยสิขอละสวยๆเถอะเฮ้ยใช้ได้อยู่เฮ้ยใช้ได้อยู่ปะเฮ้ยสวยอยู่โอเคโอเคปรับเป็นลาดเลยลูกคุณ Rem ครับเตะช่วยช่วยช่วยตีช่วยตีหลังผมแรงๆโอเครู้สึกเหมือนท่ามันจะเหมือนจะแบบเหมือนจะเบานะแต่ว่าแรงอยู่นะครับ สองพัน damage เลยนะอัพขึ้นไปหนึ่งขั้นครับ damage ก็จะเพิ่ม สองพันสี่ร้อยสิบสี่ นะครับอ่าอัพทั้งหมดเออกี่ขั้นเฮ้ยทำไมมันสี่ทำไมมันสี่เก้า <laughs> มัน bug ปะเนี่ยเดี๋ยวนะมันจะ bug นะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวค่อยไปอัพใหม่แล้วกันเอาจริงคือมันร้อยห้าสิบแล้วทุกคนเออคือร้อยห้าสิบแหละโอเคครับก็ตอนนี้เราอยู่ที่ สี่พัน นะครับผมระยะก็ยังไม่เพิ่มนะเราอัพขั้นต่อไปนะอันนี้ทุกคนดูครับมันจะเป็นการเหวี่ยงโซ่นะอ่าเดี๋ยวผมจะขอวางตรงนี้แล้วกันนะครับอ่าเหวี่ยงเหวี่ยงโซ่นะอ่าปรับปรับเป็นลาดนี่คือเหวี่ยงโซ่อันนี้นะครับผมจะอัพขึ้นไปขั้นหนึ่งนะครับผมจะใช้เงินแปดร้อยระยะเพิ่มสิบห้านะครับ damage เพิ่ม สามพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ด นะครับแล้วก็เปลี่ยนท่าชื่อ Spike Smash นะครับผมก็ไม่รู้ว่าเปลี่ยนเปลี่ยนร่างหรือเปล่าไม่เปลี่ยนเนาะโอเค Spike Smash นี่โอเคถือว่าโอเคคุณ Rem เฮ้ยแต่ก็อ่ามันคือหกดาวของคือแม่งผมรู้สึกว่าตัวนี้แม่งเก่งกว่าตัวกากตัวไก่ไก่อยู่ตัวหนึ่งตัวหกดาวตัวแรกนะครับตัวที่สองดินะครับผมนั่นก็คือตัวมินาโตะนะครับผมรู้สึกว่านี่แม่งไอ้นี่กว่าเลยอะดูดิเออทุกคนนี่คือเหวี่ยงโซ่โอเคอันนี้คือเหวี่ยงนะครับเรามาดูต่อไปครับท่าต่อไปนะครับเดี๋ยวเราอัพขึ้นไปหนึ่งขั้นนะครับผม damage ก็จะเพิ่ม สามพันหกร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผม damage จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เลยนะนะตอนนี้คือ damage หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะครับระยะยังไม่เพิ่มนะระยะอยู่ที่สามสิบนะครับถามว่าระยะแรกสั้นไหมมันก็สั้นนะครับระยะสองก็ถือว่าโอเคขึ้นมาหน่อยนะฮะเรามาดูระยะที่มันเพิ่มไปอีกขั้นหนึ่งนะครับไม่รู้ว่ามันจะระยะเท่าไหร่นะ แต่ว่าค่าอัพเนี่ยค่อนข้างถูกเลยนะ เออ อัพขึ้นขั้นที่ตีระยะประมาณนี้ถูกอยู่นะทุกคน ไม่ตีแอร์นะครับตอนนี้ นะไม่ตีแอร์นะฮะ ผมรู้สึกว่าคุณเลมจะตัวนี้มันจะตีโหดกันไปเราจะอัพขึ้นไปแล้วกันเราจะอัพขึ้นไปหนึ่งขั้นนะครับใช้เงิน หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ damage เพิ่ม สี่พัน นะครับ damage จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะฮะ อ่าโอเคก็จะเบี่ยงเหมือนเดิมเหมือนเดิม damage แรงขึ้นนะฮะขอดูแอนิเมชันใหม่ดิ ดีๆหน่อยเออแบบนั้นละเวียงสองมือนะฮะโอเคอัพขึ้นไปหนึ่งขั้นนะครับผมระยะเพิ่มสิบนะครับจะระยะอยู่ที่สี่สิบนะ damage จะเพิ่มมาประมาณ ห้าพัน นะเตรียมกลมคือ ห้าพัน damage อยู่ที่ สองหมื่น นะครับแล้วก็ชื่อว่าบูดิมอนนะครับผมบูดิมอนน่าจะเป็นเปลี่ยนร่างแล้วนะ เปลี่ยนไหมอุ้ย มีเข่าเร็วโอ้ยคลิปนี้มันก็จะยิ้มยิ้มหน่อยนะมาถึงผมเนี่ยแหละนะฮะโอเคอุ้ยพุ่งไปเวียงนะฮะโอ้ระยะก็ค่อนข้างกว้างเลยนะ เอาไม่ตีแอร์นะโอ้ถ้าตีแอร์นี่มันจะประหลาดไปนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นี่ สามสี่ห้าแล้วตัวโดนอ่าไม่โดนโอเค โอเคครับเราขายนี้ก่อนโอเคเราอัพขึ้นไปหนึ่งขั้นครับขั้นสุดท้ายนะครับตอนนี้เป็นขั้นที่หกนะครับผมใช้เงิน สองพันสองร้อย นะครับ damage เพิ่ม หกพันห้าร้อย นะยังไม่ตันแล้วกัน damage ตันแล้วกันเอาตันเลยแล้วกัน หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับระยะอยู่ที่สี่สิบ damage อยู่ที่ สองหมื่นหกพัน นะครับผมห้าวิโจมตีหนึ่งทีนะครับส่วนถ้า buff นะครับผม buff จะอยู่ที่ประมาณ อันนี้ถึงปะถึงแหละคือว่าถึงแหละ โอเค buff ก็อยู่ที่ประมาณ แปดหมื่นหกพัน นะครับผม ระยะก็มีนาโตะเลยนะครับนี่ฮะถามว่าดีไหมนะครับผมบอกเลยว่าดีมากนะครับโอ้อวยขนาดนี้เลเวลร้อยร้อยห้าสิบเลยต้องดีมากแล้วสินี่เป็นหกดาวฟรีนะครับทุกคน ถามว่าได้ใช้ไหม ไม่ได้ใช้ครับเอามานั่งสวยๆบนไหล่ก็พอเออทุกคนอันนี้สำหรับผมนะคลิปนี้อาจจะแบบแลดูแบบเหมือนคนบ้ามาพูดหาอะไรก็ไม่รู้นะฮะก็นั่นแหละครับผมทุกคนครับนี่คือ Rem นะครับที่ทุกคนนั้นจะต้องได้ตอน สิบเอ็ดโมงนะครับใครที่พลาดตอนรอบตีหนึ่งไปแล้วไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวมีรอบ สิบเอ็ดโมงนะครับตั้งตี้เลยนะครับผมแนะนำสิบห้าคนเต็มๆนะเพราะว่าดันนี้ค่อนข้างยากยากกว่าบิ๊กมัมอีกนะครับอันนี้ก็ยังไงก็ตามเดี๋ยวรอดูคลิปวิดีโอที่ผมลงดันช่วงประมาณ สิบโมงนะครับเดี๋ยว สิบโมงผมลงปุ๊บ สิบเอ็ดโมงคุณได้ลงเลยนะฮะโอเคไหม สิบเอ็ดโมงเดี๋ยวผมก็ตื่นมาเหมือนกันมาลงเหมือนกันนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับ Rem นะครับใช้เงินก็ประมาณหมื่นประมาณเกือบหมื่นนะครับก็ประมาณ แปดพัน แปดพัน แปดพันหกร้อย นะครับสำหรับตัวนี้นะครับบวกกับอันนี้ก็ประมาณ เก้าพันหนึ่งร้อย นะครับตัวหนึ่ง เก้าพันหนึ่งร้อย ก็ถือว่าโอเคนะครับตีไม่ไม่ตันไม่อะไรเลยนะคิดว่าไม่น่าเลือดออกนะถ้าเลือดออกนี่น่าจะค่อนข้างโหดเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าถ้าผมพลาดเอฟเฟกต์อะไรไปตกหล่นอะไรไปสามารถคอมเมนต์กันไปได้นะว่าเอ้ยพี่มันตันนะมันเลือดไหลนะอะไรอย่างงี้ก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับแต่ว่าไม่น่าจะเลือดไหลมั้งหรือไม่แน่ใจครับแต่ผมคิดว่าไม่น่าเลือดไหลเพราะว่าตัวหกดาวอันนี้มันมันมันเป็นหกดาวฟรีนะครับทุกคนยังไม่มีหกดาวฟรีที่หมายถึงว่าได้จากดันแล้วมัน โกงๆเนาะยังไม่มีเนาะเออยังไม่มีนะครับทุกคนเลือดไหลไหมยังไม่น่ามีใช่ใช่ใช่ประมาณนี้นะประมาณนี้ Rem ของผมโอเคครับผมดีใจที่ที่มันไม่ใช่ร่างในดันนะครับใครที่ยังไม่เคยเห็นร่างในดันเดี๋ยวไปรอดูช่วงสิบโมงนะครับร่างในดันมันจะเป็นแบบ ผมเศร้ามากแต่ผมก็โอเค <laughs> ผมผมแบบนี้ผมโอเคมากก็ประมาณนี้ครับผมนี่ฮะ Rem ทวนแอนิเมชันกันอีกทีแอนิเมชันแรกคือเหวี่ยงปกติแอนิเมชันต่อไปคือเหวี่ยงแบบแรงกล้า อ่าแล้วก็แอนิเมชันที่สามก็คือแบบนี้นะครับเขาเรียกเหวี่ยงแบบหมุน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 ไปนะฮะ นี่ฮะวางแบบให้เยอะๆเลยให้มันให้ Rem ช่วยกันเหวี่ยง เอาเลย Rem ลุยเลย Rem เวลไม่ร้อยห้าสิบด้วยทำไมไม่ร้อยห้าสิบก็ไม่รู้ มันจะ bug แบบมากๆอ่าเหวี่ยงไปเลย Rem ลุยไปเลย Rem เออลุยไปเลยนี่ กองทัพ Rem <laughs> โอเคประมาณนี้ครับผมดีใจมากที่ Rem เข้าเกมนะเพราะว่าเป็นตัวที่ผมอวยนะครับอันนี้ผมบอกไม่รู้กี่รอบแล้วตัวที่ผมตัวที่ผมอวยนะโอเคครับผมใครที่ไม่ได้กดไลค์วิดีโอนี้ฝากกดไลค์เขาเลยหนึ่งทีนะผมแล้วเจอกันในวิดีโอหน้าวิดีโอนี้ขอสัก สามพัน ไลค์เหมือนเดิมนะครับ สี่พัน ห้าพัน เลยก็ได้นะครับในวิดีโอนี้ขอบคุณทุกคนอีกครั้งที่รับชมนะครับผมไปเจอกันในวิดีโอหน้าวิดีโอหน้าก็ช่วงสิบโมงนะครับทุกคนโอเคเจอคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายขอให้โชคดีครับ